ขอคุยก่อน อ๋อ จะสั่งกล่องสุ่มใช่ไหม หนึ่งกล่องเนาะ โอเค วีเบเบเขาจะส่ง เขาจะสั่งวีเบเบแค่นี้นะ คิดว่าก่อน โอ้ยแพ็คของอีกแล้วแพ็คของ รายการแพ็คของหรือรายการแก่ยับ ว้าย ปั๊ม ตึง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  ตึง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  เขาสั่งตลอดเลยคนเนี้ยเขาสั่งทุกอย่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะ อ๋อลืมไปพรุ่งนี้พี่ปอมไม่อยู่บ้านไปโรงเรียน <laughs> ลืมเลย ตุ๊บตุ๊บ ปิ้งก่อน ไม่จะไปแล้วเหรอ บี เบโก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  เบโกบิงกบิงตาเบโกรา ติงกามิงติงเด ลืมไปพี่ แพ็คของตลอดเลยพี่เปาอะต้องแพ็คทุก ตื่นมาคุณสั่งปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปูดปูดปาดปาด ขี่ลาดแล้ว ทำทั้งวันไม่มีวันหยุดเลย วันหยุดคือจันทร์ถึงศุกร์ ขายเสาร์อาทิตย์ บางทีก็มีขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะ จันทร์ถึงศุกร์ก็มีขาย อาจจะตอนนี้เวลาผ่านไปนานมาก พี่ปาจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย บิงโกเบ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 โก เอจูบิงกบิงตาตาตาบิง ได้แล้ววีเบเบพี่เปาจะให้ secret อ่ะเดี๋ยวต่อ อี พี สองเลย